อันนี้ก็คือถ้วยครูซิเบิลนะคะ พร้อมฝาปิด ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ เข้าตู้อบนะคะ แล้วก็เอามาชั่ง อันนี้ก็คือตู้อบนะคะ เราจะทำการเซตตู้อบไว้ที่ 105 องศานะคะ มันก็จะมีปุ่ม ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะ ซ้ายขวา สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้ ด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้ก็คือ 105 องศา อันนี้ก็คืออุณหภูมิภายในตู้อบนะคะ จากนั้นพอ เราวอร์มเครื่องไว้ที่ 105 องศาถึง 110 องศานะคะ เราก็ทำการเปิดตู้อบให้นักศึกษาระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตู้อบมันจะค่อนข้างร้อน เปิดตู้อบขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาครูซิเบิลของเราเข้าไปไว้ในตู้อบนะคะ ทั้ง 3 ใบเลยนะคะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิ 105 องศาเป็นเวลา ครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้อบถ้วยครูซิเบิลแล้วนะคะ ที่อุณหภูมิ 105 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วคราวนี้เราก็มาชั่งน้ำหนักของถ้วยครูซิเบิล ก่อนที่เราจะทำการอบใบชากันนะคะ โดยเราจะต้องใช้ forceps จับนะคะ ชั่งน้ำหนักพร้อมฝา ปิดฝาเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็รอให้ตัวเลขของเครื่องชั่งคงที่ แล้วเราก็ทำการจดบันทึกน้ำหนักนะคะสำหรับถ้วยใบที่ 1 เราได้น้ำหนัก 40.8741 นะคะ ต่อไปเราก็ชั่งถ้วยใบที่ 2 ค่ะ เราก็เอาถ้วยใบแรกออกนะคะ ห้ามระวังอย่าให้โดน อย่าใช้มือจับนะคะ ทุกขั้นตอน เราก็จะใช้ forceps คีบเช่นเดียวกัน นะคะ ใบที่ 2 เราก็ ชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วรอให้ตัวเลขคงที่ค่ะ ให้ตัวเลขนิ่งแล้วก็จดบันทึกน้ำหนัก เราจะชั่งให้ครบทั้ง 3 ใบนะคะ จดบันทึกน้ำหนักที่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักของตัวอย่างใบไม้นะคะ ในวันนี้เราจะเป็นใบคูนค่ะ เราก็จะเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็ชั่งน้ำหนักโดยเราวางถ้วยกระเบื้องลงไปแล้ว เราก็กดแทนะคะ ให้มันเริ่มที่00ก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาใบคูนของเรานะคะ ใส่ลงไปในถ้วยครูซิเบิล นะคะ ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่งั้นมันจะลงถ้วยได้ไม่หมด น้ำหนักที่เราใช้ นะคะ แต่ละถ้วยให้น้ำหนักประมาณ2กรัมค่ะ เราก็คีบออกก่อนนะคะ ได้ประมาณ2กรัม เห็นว่ามันมีหล่นอยู่ด้านข้างเนาะ เราก็ต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นน้ำหนักที่ได้จะไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะได้ประมาณ2กรัมนิดๆนะคะ เราก็จดน้ำหนัก ตัวนี้จะเป็นถ้วยใบที่1นะคะ เราก็ต้องจดน้ำหนักใส่ลงไปในช่องของถ้วยใบที่1เป็นน้ำหนัก crucible น้ำหนักของตัวอย่างนะคะ ก็คือ 2.0343 ก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้ง3ถ้วยนะคะ ก็ถ้วยใบที่2นะคะ แล้วเราก็ บันทึกน้ำหนักของถ้วยใบที่2นะคะ 2.0291 ใบที่3นะคะ กดแทก่อน ก็จะได้ 1.90 3 กรัม หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักใบไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาอบที่อุณหภูมิ 105 องศาเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใส่เข้าไปทีละถ้วยนะคะ พยายามให้ใบไม้อยู่ในถ้วยทั้งหมดนะคะ กดลงให้มันอยู่ในถ้วยทั้งหมด ใส่เข้าไปทีละถ้วยนะคะ ภายในตู้อบจะค่อนข้างร้อนนะคะ นักศึกษาจะต้องระวังด้วยนะคะ เวลาที่ใส่ใบไม้เข้าไป บางครั้งเราอาจจะมีถาดอลูมิเนียมสำหรับใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ค่ะตอนนี้ก็ครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาเอา ถ้วย crucible ออกนะคะ ปิดตู้อบไว้ก็ได้ค่ะ เราก็จะเอามาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เย็น ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำเข้า desiccator ค่ะ หลังจากที่ crucible ของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็นำมาเข้า desiccator เพื่อดูดไล่ความชื้นค่ะ หลังจากที่เราเอา ถ้วย crucible ออกมาจาก desiccator นะคะ เราก็มาทำการชั่งน้ำหนักนะคะ สังเกตจากใบไม้นะคะ มันจะมีลักษณะที่แห้งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราอบแล้ว เราก็ ชั่งน้ำหนักพร้อมกับฝา นะคะ แล้วก็รอน้ำหนักเครื่องชั่งให้นิ่งนะคะ แล้วเราค่อยจดบันทึกน้ำหนักลงไป นะคะ ก็จะเป็น 41.9770 ก็จะชั่งทั้ง 3 ถ้วยนะคะ ทำลักษณะเช่นเดียวกัน ถ้วยที่ 2 นะคะ เวลาจดบันทึกนักศึกษาจะต้องดูด้วยเนาะว่า ถ้วยที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ได้น้ำหนัก 43.3530 ถ้วยสุดท้ายถ้วยที่ 3 นะคะ 42.1795 หลังจากที่เรา ทำการทดลองตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคำนวณหาความชื้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้อธิบายต่อไปค่ะ